สิ่งนี้คือเรื่องจริงนะคะ เมื่อแพรวพราวออกมาโพสต์ข้อความนี้ในเฟซบุ๊กของเพิ่นเนาะพี่น้อง และหลายๆ คนก็บอกว่า ป๊าด แฮ่งโสดแฮ่งงาม แฮ่งโสดแฮ่งสดใสนะคะพี่น้อง บอสแพรวนะคะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์ข้อความลึกซึ้งกินใจให้พวกเฮาได้เห็น แล้วก็หลายๆ คนก็บอกว่าแม่นเหมือนที่บอสแพรวพูดเนาะ บอสแพรวบอกว่า บ่มีสิ่งใด ไม่มีสิ่งไหน ไม่มีสิ่งใดคุ้มค่ามากพอ หากคุณไม่มีความสุขกับมัน ออกมาใช้ชีวิตกันครับ ไม่มีสิ่งใดคุ้มค่ามากพอ หากคุณไม่มีความสุขกับมัน แม่นพี่น้อง ถ้าเพิ่นเว้าก็ถืกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าถ้าเฮาสิเฮ็ดสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ย เฮาต้องมีความสุขกับสิ่งนั้นพี่น้อง การที่คนเฮาเนี่ยอยากทำอะไรสักอย่าง เฮามีความฝันเนาะ ว่าเฮาอยากเฮ็ดอิหยังสักอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเฮาบ่มีความสุขกับสิ่งที่เฮากำลังเฮ็ดอยู่น่ะ มันก็รู้สึกไร้ค่า แล้วก็ไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เราอยากจะทำ แล้วก็เพิ่นก็เลยบอกให้ทุกคนเนี่ยว่าให้ออกมาใช้ชีวิต ถ้าการที่เราออกมาใช้ชีวิตแล้วชีวิตเฮามีความสุข มันบ่เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อน เฮาก็บ่จำเป็นต้องแคร์ โนสน โนแคร์ ในการที่ใครมาวิพากษ์วิจารณ์เรา ในการที่คนมาดึงมาโยงดราม่ากับชีวิตของเฮา เหมือนอย่างบอสแพรวเนี่ย เพิ่นเผชิญมาตลอดระยะเวลา 6 เดือนเนาะ คิดได้เลยว่าเพิ่นต้องมีความแข็งแกร่งและเข้มแข็งขนาดไหนกว่าจะก้าวผ่านทุกดราม่ามาได้ ตลอดระยะเวลา 6-7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย แพรวพราวเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ยืนอยู่ในสื่อหน้าเฟซบุ๊ก หน้าเฟซ หน้าติ๊กต็อก หน้ายูทูบเยอะมาก และบางคนเนี่ยก็ดึงโยงไปกับดราม่ามากๆ มากมาย แล้วก็บางคนก็เม้นแรง แล้วก็มีการขู่ถึงชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ขู่ฆ่า ขู่เอาชีวิต บอกว่าอยากให้รถตำบอสแพรว ป้าแจ๋วแน่ อยากเจอหน้าก็จะฆ่าให้ตายจั่งซี้ มันก็สิมีอวตารบางคนที่คอมเมนต์มาขู่มาว่า แต่เพิ่นก็ยังยืนหยัดและแข็งแกร่ง และออกมาใช้ชีวิตสดใสได้แบบทุกมื้อนี้นะคะ เหมือนที่เพิ่นบอกนะ บอกว่าบ่มีสิ่งใดที่คุ้มค่ามากพอ หากคุณไม่มีความสุขกับมัน ให้เฮาออกมาใช้ชีวิต ดึงตัวตนของเฮาออกมาใช้ ดึงความเป็นตัวเราออกมาให้โลกรู้ว่า เฮาคือคนคนนี้ เหมือนบอสแพรวเพิ่นเฮ็ดให้เห็นว่า เพิ่นคือแพรวพราวแสงทอง และเพิ่นยืนหยัดในอาชีพนักร้อง เพิ่นฮักในการร้องเพลง รักในอาชีพนี้ที่ทำมายาวนานกว่า 10 กว่า 20 ปีนั่นแหล้วพี่น้องเนาะ ที่ก่อตั้งวงแพรวพราวมาตั้งแต่ บ่แม่นอิหยังอีกเลย ตั้งแต่เพิ่นเป็นลำซิ่งทั่วไปเนาะ จนมาฮอดซุมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเพิ่นมีความสุขกับอาชีพตรงนี้ และเพิ่นเฮ็ดมันออกมาดี แล้วก็ตั้งใจเฮ็ดมันทุกครั้ง จนชีวิตเพิ่นประสบความสำเร็จ จนฮอดซุมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ หลายๆ คนก็บอกว่าชื่นชมในโตของแพรวพราวแสงทอง ว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แข็งแกร่งและยืนหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าก้าวข้ามทุกอุปสรรคอะมาได้ตลอดเลย บ่เคยหวั่นไหวหรือบ่เคยย่อท้อกับอุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามาหรือเข้ามาปะทะกับชีวิตเลยแม้แต่ครั้งเดียว เหมือนใช้สติควบคุมทุกปัญหา ควบคุมทุกดราม่า แล้วก็ผ่านมาได้ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดราม่าเล็กดราม่าน้อย ถูกโยงเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็คือผ่านมาได้เสมอ ก็เลยหลายๆ คนก็เลยรู้สึกว่า เนี่ยล่ะ ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถ แล้วก็เป็นคนที่แข็งแกร่งเลยคนนึง แล้วก็เพิ่นลงโพสต์นี้เนาะ หลายๆ คนก็บอกว่า ตั้งแต่เพิ่นโสดเนี่ย เพิ่นก็สดใส ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อาจจะมีช่วงหนึ่งเสียใจบ้าง อาจจะมีร้องไห้บ้าง แต่คนเฮาน่ะ มันจมอยู่กับความเสียใจบ่ได้ตลอดเวลาพี่น้อง มันอาจจะเสียใจที่ครอบครัวนี่ได้จบลงไป แต่ว่าทุกมื้อนี้ก็ต้องยืนหยัดทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป ทำหน้าที่แม่ของลูก ทำหน้าที่หัวหน้าวง ทำหน้าที่เจ้าของค่ายเพลง ทำหน้าที่นำพาศิลปินให้มีงานทุกมื้อ ให้มีรายได้ตลอด เพราะแต่ละคนเนี่ยต้องการพึ่งบารมีของบอสแพรวเนาะ เพราะถ้าไม่มีงาน ค่าใช้จ่ายมันก็รอบโต ทุกคนก็รู้สึกว่าอยู่กับบอสแล้วก็รู้สึกว่าอิ่มเอมใจ รู้สึกว่าอยู่แล้วก็คือมีความที่ว่าเพิ่นเลี้ยงดูทุกคนน่ะ รักทุกคนเหมือนคนในครอบครัว อยู่แล้วก็มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆ คนก็มาบอกว่า ป๊าด โสดมานี่คือสวยขึ้นมากแท้แม่ แคปชั่นก็เลิศมาก อีกคนก็บอกว่า น่ารักบ่ไหวแม่ น่ารักสุดๆ สวย ชีวิตอิสระ ชีวิตของเรา มันต้องใช้ให้คุ้มแม่แพรว คนสวยขอให้ปัง ขอให้เลิศค่ะพี่น้อง มันเป็นชีวิตที่ชีวิตอิสระ คือเพิ่นก็บอกแล้วเนาะ ก่อนหน้านี้เพิ่นก็เคยถูกโยงดราม่าว่า เอ้ย จะมีแฟนใหม่ไหม อันคนนั้นคนนี้แน่ หนุ่มสักลงสักลายแน่ เพิ่นก็ออกมาว่า อันการที่เพิ่นโสดน่ะ เพิ่นสิคุยกับใครมันก็บ่ผิด คุยกับผู้หญิง คุยกับทอม คุยกับกะเทย คุยกับผู้ชาย คุยกับใครก็ได้ แต่ ณ ปัจจุบันเนี่ย เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากใช้ชีวิตโสด แล้วก็ขอใช้ชีวิตเนี่ยอยู่กับลูกๆ ทั้งสองของเพิ่น นั่นก็คือน้องโตเกียวกับน้องนาริตะ เรื่องอื่นเนี่ยก็ยังไม่ทันคิดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะคะ เพิ่นได้เดินทางจากกรุงเทพนะคะ กลับไปที่ยโสธร เนื่องจากว่ามีงานกับวงแพรวพราวแสงทอง นั่นก็คือเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ได้แวะไปกราบคุณยาย แล้วก็กราบอัฐิธาตุของแม่เทพนะคะ แล้วก็ขอพรจากพระในบ้าน เพิ่นก็บอกว่ากราบยายและแม่ขอพรจากพระในบ้านและพระในใจของลูก รักขอให้ลูกและครอบครัวของเราจงพบเจอแต่สิ่งที่ดีและคนดีนะคะ นี่นะคะก็คือเป็นภาพที่บอสแพรวนะคะ ไปกราบยายทวดอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ไปกราบอัฐิธาตุของแม่เทพเนาะ ก็คือบอสแพรวเพิ่นจะระลึกถึงแม่เทพอยู่เสมอ แม่เทพจะอยู่ในใจของบอสแพรวตลอดเนาะ เท่าที่ทุกคนน่ะติดตามบอสแพรวมาตลอด เพิ่นจะจ่มหาแม่เทพ นางฟ้าเทิงสวรรค์ตลอด เวลามีความสำเร็จอีหยังก็ตามแต่ ซื้อบ้านใหม่ เพิ่นก็สิโพสต์หาแม่เทพ หรือว่าสิ่งหยังก็ตามแต่ที่เพิ่นสำเร็จ เพิ่นจะพูดถึงแม่เทพตลอด เหมือนว่าระลึกถึงแม่เทพ เพิ่นอยากให้แม่เทพเนี่ยอยู่กับเพิ่นในทุกช่วงเวลาที่เพิ่นประสบความสำเร็จ แต่แม่เทพก็อาจจะอยู่ไม่ได้ถึงในวันนี้ แต่บอสแพรวก็ยังรำลึกถึงแม่เทพตลอดเวลา เหมือนประหนึ่งว่าแม่เทพไม่เคยหายไปไหน และก็ยังอยู่ข้างๆบอสแพรวอยู่ตลอดนั่นแหละพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้ FC แฟนคลับเนี่ยก็บอกว่า เฮาแบบกตัญญูกับพระในบ้าน เฮาระลึกถึงพ่อแม่เฮาอยู่ตลอด ยังไงเราก็ไม่มีวันตกต่ำเนาะ หลายๆ คนก็บอกว่าให้ยายทวดเนี่ยสุขภาพแข็งแรง ให้อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับแม่แพรวเนี่ยไปโดนๆ แล้วก็ให้แม่แพรวเนี่ยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย มีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่เงินไหลเข้ามา มีความสุขทั้งครอบครัว เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยแม่แพรวก็ได้ผ่านพ้นอุปสรรคมานานับไม่ถ้วนแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้ก็เอามาฝากนะคะว่าการที่เฮาสิใช้ชีวิตมีความสุข เฮาต้องใช้ในสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นความสุขของเราจริงๆ ในสิ่งที่เฮาฮักจริงๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ